จากที่เราค้างเอาไว้ในครั้งก่อนว่าหลีเย่ในเวลานั้นถูกห้อมล้อมไปด้วยอสูรแห่งท้องทะเลและมังกรร้ายบนภูเขา ราชาแห่งหินได้เรียกเหล่าเซียนมารวมตัวกัน เพื่อคืนความสงบสุขให้กับพื้นโลก ว่ากันว่าก่อนที่ท่านราชาจะออกรบ ได้เคยกล่าวคำพูดเหล่านี้เอาไว้
นี่คือยุคของเทพเจ้าและอสูร ข้าไม่ได้ต้องการครอบครองโลกใบนี้ แต่ก็ไม่สามารถทนเห็นผู้คนต้องทนทุกข์ทรมานได้ ข้าขอบัญชา กวาดล้างความวุ่นวายทั่วสารทิศและปกป้องท่าเรือให้ปลอดภัย นั่นคือสัญญาฉบับแรกของหลี่เย่ และในตอนนี้ สัญญาฉบับสุดท้าย ก็ถูกกำหนดไว้แล้วเช่นกัน